สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nongpoy family ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านถ้ำ
โอเคไปเดินชมกันได้เลยครับ น้องปอยพาเที่ยวนะครับ วัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรี
เดินยาวมาก
วัดบ้านถ้ำอยู่ที่กาญจนบุรีครับท่าม่วงกาญจนบุรี เดินขึ้นบันไดกันอีกแล้วนะครับ ท่านพี่น้อง ผู้ชมเดินตามกันไปเลยนะครับ ความสวยงามวัดบ้านถ้ำเชิญชมกันได้เลยนะครับ ต้องนับขั้นบันไดไหมเนี่ย เยอะเหมือนกันนะไปเดินไปเรื่อยๆไป
ไปต่อ หนูว่า100 ชั้นนะ บันได
กี่ขั้นกี่ขั้น
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่นับ
ทางเดินก็สวยงามดีนะครับเดินมาเที่ยวได้เลยนะครับวัดบ้านถ้ำนะครับ ออกแรงกันหน่อยเนอะ มองลงมาล่างสวยงาม
เดินกันอีกนิดหน่อย
เดินไปน้องปอยพาเที่ยวไป
จะถึงปากมังกรแล้ว
ไปน้องปอยขึ้นไปเรื่อยเคาะระฆังดังเสียงกังวาน อันแหละโชคดี
13วัดท่าซุงนั้นอยู่ได้ถึง 5,000 ปี แต่ความเจริญหรือความเสื่อมนั้นย่อมมีเป็นของธรรมดา
ทางเข้าปากมังกรนะครับสวยงามนะครับ
เสื่อมบ้างเจริญบ้าง ธรรมดาของวัด
ขออนุญาตนะครับ
จงพิจารณาให้เห็นโทษของ จิตที่เกาะติดโลกและขันธโลก
เมือง ลับแลล่ะ
มองหาความจริงของโลกให้พบ โลกนี้ไม่เที่ยง โลกนี้เป็นทุกข์ โลกนี้มีความสลายตัวไปในที่สุด อะไรเป็นปัจจัยก็ตัณหาสามนี่แหละครองโลก
โอ้
อารมณ์โลภโกรธหลงซึ่งไม่ใช่
สวยงามน้องปอย
อดีตก็เป็นอย่างนี้ ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ อนาคตก็เป็นแบบนี้
โอ้น้องปอยเดินเก่งมาไปสูงลิฟต์เลย
ถ้าวิจัยดูในชีวิตโลก
โอ้โห
โลกเพื่ออะไร ก็
โอ้
รู้ว่าตายแล้วเอาสมบัติของโลกไปไม่ได้
สวยงามนะครับ
โกรธก็เช่นกัน
คนมาเที่ยวกันได้นะครับ วัดบ้านถ้ำกาญจนบุรีนะครับ
เป็นโทษในความโกรธนั้น ความหลงก็เช่นกัน มีคุณหรือมีโทษในความหลงนั้น ถ้าเราจะเป็นผู้ปฏิบัติ
เดินดีๆเดินเร็วไม่ต้องคานนะ
อย่าสนใจกับความชั่วของคนอื่น ใจทำให้ใจเศร้าหมอง ใจจนที่จะร้องไห้ใจ จงอยู่กับความชั่วของเราต่อไป
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อึดใจเดียว
ความมีความที่ทำให้
ชมความสวยความงามข้างสองข้างทางเดิน ถึงแล้วนะครับชั้นยอด นี่นะปอย ขึ้นบนปะ
มันยังมีขึ้นอีกอ่ะ
ไป ไปอีกแล้ว
อยู่นะ
ทางขึ้นต่ออีกชั้นหนึ่ง พักดื่มน้ำแล้วก่อนเดินมาขึ้นมาเหนื่อย พักดื่มน้ำก่อนนะ พักดื่มน้ำก่อนนะ พ่อไม่กินแล้วพ่อกินทีหลัง ขึ้นมาแล้วชมวิวข้างล่าง โอ้โห สวยงามขึ้นมาข้างบนนี่สวยงามจังเลย
แมวเก่งด้วย
แมวก็อยู่ที่นี่ประจำอยู่แล้ว ประตูถ้ำหลวงพ่อใหญ่ ชินราช
แมวไปด้วย
แม่ย่าบัวพี่
ชั้นสองชั้นสอง
แมวไปด้วยจ้า
ชั้นสองจ้า
แมวไปด้วย แมวขอไปด้วย พ่อแมวไปด้วย แมวนำทางให้
มีแมวนำทางด้วยนะ
นี่ไง
เห็นไหมแมวนำทาง โอ้ย ขึ้นอีกเลย
มันจะไปหา
โอ้ ฮะ ขึ้นเลย ฮะ
นี่ขึ้นหรอมั้ง
ขึ้นแล้วมั้งสูงจัด
โอ้
ไม่รู้ขึ้นมาทำอะไรข้างบนวะ ฮะ อันนี้ไหว้พระไง ไปไหว้พระข้างล่างด้วยกัน
ไม่ไหว
ไหว้พระไป
กรุณาถอดรองเท้า
เออ เท้าไง
ถอดแล้ว
ถ้ำหลวงพ่อใหญ่ชินราช คูหามังกรสวรรค์ ทางเข้านะครับไหว้หลวงพ่อใหญ่ชินราช
มีขึ้นไปได้
หลวงพ่อสาธุ ยังไงอะ ขอไหว้ขอพรเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา
ข้างบนนี้อากาศดีเนาะ เช้าเช้านี่ก็อากาศดีแน่เลย ไม่เอาแล้วไม่เหนื่อย ก็ลงเลยจ้ะ ขึ้นไม่ไหว
ได้สองชั้นพอแล้วจ้า
ลงอ่ะมันก็โอเคมันก็จะง่าย เนี่ยพี่ปอเดินไปทางนี้ได้นะ ถ่ายดีแล้ว
บรรยากาศข้างบนสวยงามมองไกลๆ สวยงามมากนะครับ
ใช่เขาบอกไปยืนเฉย
ลงแล้วนะครับสาธุ
ก็จะต้องได้เกิดใหม่ในชาติที่หนึ่ง ตามวิธีของชาวโลกต่อไป เพื่อขอความอนุโมทนาบุญกับบุญของเอง จากบุญ ขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทุกท่านตั้งใจมาป้องกันพวกมารและพระศาสนาด้วย เมื่อป้องกันแล้ว กรุณาดูอารมณ์จิตของท่านด้วยว่า ท่านจะถอดถอนจากความเยือกได้ หรือจะถอดทน และหากจิตรู้ตัวว่าปฏิบัติตามจิตเกินแล้ว ให้หยุดได้เลย แต่ไม่ยากมาก เพราะพลังจิตของคนเราส่วนใหญ่ ชอบเป็นมารเสียเอง พระพุทธเจ้าพระองค์ที่ตรัสไว้ความว่า
ลงต่อครับ
แพ้เป็นพระ
ครับลงมาแล้วนะครับสวยงาม
ชนะเป็นมาร ทรงให้เราชนะความชั่ว
ลงต่อ
เราไม่ใช่ชนะความชั่ว
โอ้
แต่ไม่เร็ว อะไรที่เป็นประโยชน์ แก้ปฏิบัติให้สั้นๆ แค่นี้ คนกำเริบโรคภัยแม้สงสาร
อากาศดีๆเล่นเอาเหือท่วมเหมือนกัน
ค่ะ เพื่อทุ่มเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ได้ออกกำลังกาย ได้ดูความสวยงาม
ออกกำลังกาย
พาทุกคนมาเที่ยวกันนะครับบ้านถ้ำ ท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ เดินเอาเหนื่อยเลย สองข้างทางก็เดินมาสวยงามนะครับ เสียงระฆังดังกังวาน ลงแล้วนะครับจะสุดแล้วนะครับ รับพรในสิ่งดีๆไปนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับงั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้ชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ ช่อง Nongpoy family นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ใน TikTok ด้วยนะ
ครับโอเคนะครับ